หน้าหนาวปีนี้พี่รอเธออยู่บนดอยพี่แอบใจน้อยคอยเธอกลับมาบนดอยปีนี้เขาบอกว่า4 องศาพี่คอยเธอกลับมา กินหมูกระทะกันบนดอย รอ คอยรออยู่บนดอยคอยเธอกลับมา จะนานกว่านี้พี่ใจไม่ดีแล้วนะพี่คอยเธอกลับมา มาบอกรักกันบนดอย หน้าหนาวทุกปีพี่มีเธออยู่ไกลไกล จะหนาวแค่ไหนก็อุ่นได้เพราะเธอนั่งชมแม่คะนิ่งกระนุงกระนิ่งจนแม่ค้านั่งชมหมอกเพลินเพลิน แอบคิดถึงเธออยู่บนดอย หน้ากายเย็นดีพี่มีผ้าห่มห่มให้แต่พี่หนาวใจใครจะห่มให้หนอหน้าหนาวปีนี้พี่คงต้องเศร้าหนาวง้อยคงหนาวตายบนดอย รอคอยคอยเธอกลับมา รอ คอยรออยู่บนดอยคอยน้องกลับมา ถ้านานกว่านี้พี่ใจไม่ดีแล้วนะเมื่อไรน้องจะมา มาบอกรักกันอยู่บนดอย รอ คอยรออยู่บนดอยคอยเธอกลับมา สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับสาวแบงค์วันธรรมดาชาวนาวันหยุดนะคะ ก็วันนี้เปิดบรรยากาศไลฟ์แรกของปี 2564 นะคะ ที่บ้านสวนนะคะ ก็ แฟนเพจไปไหนกันบ้างคะวันนี้ ก็ปีนี้เราไม่ค่อยได้ไปไหนกันเนาะก็เกิด โควิดระบาดรอบที่2นะคะ ก็ดูแลกันด้วยนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยเนาะ ก็ชีวิตเราสำคัญที่สุดนะคะ ก็เดี๋ยวไว้เที่ยวไว้ทีหลัง แต่ก็ ถ้าเราต้องกลับบ้านก็ ปฏิบัติตามนะคะ ก็คือใส่หน้ากากล้างมือบ่อยๆเนาะ ก็วันนี้เป็นสาวแบงค์ฝึกอูคูเลเล่เมื่อครึ่ง6 เดือนที่แล้วค่ะก็มีความฝันว่าวันหนึ่งจะมานั่งดีดอูคูเลเล่ที่บ้านสวนนะคะก็วันนี้ทำได้แล้วใช้ระยะเวลา6 เดือนนะคะในการฝึกฝน ก็วันนี้สามารถสอบถามได้ค่ะขอเพลงมาได้เดี๋ยวสาวแบงค์ก็จะอยู่ไลฟ์สดกับแฟนเพจประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็วันนี้หลานสาวกลับกรุงเทพไปแล้วก็ เริ่มเหงาแล้วค่ะก็เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็จะมีงานทำเยอะมากมายนะคะ ก็ครึ่งชั่วโมงนี้เป็นเวลาของแฟนเพจนะคะ สอบถามเข้ามาได้นะคะมีประเด็นสอบถามเข้ามาได้แล้วก็ถ้าไม่มีใครสอบถามสาวแบงค์ก็จะเล่นเพลงให้ฟังสัก 4-5 เพลงค่ะขอเพลงเข้ามาได้นะคะเราจะใช้เวลาไลฟ์กันเปิด ศักราชปีใหม่นะคะ2564ก็ขอสวัสดีปีใหม่แฟนเพจด้วยนะคะ วันนี้ก็ปีนี้ต้อนรับกันด้วยเสียงเพลงนะคะ6 เดือนที่แล้วสาวแบงค์ก็ยังเล่นเพลงไม่เป็นเลยค่ะแต่วันนี้ก็พอเล่นได้แล้วนะคะจากการฝึกฝนระยะเวลา6 เดือนค่ะ6 38 180 วัน ค่ะ สามารถเขียนเข้ามาได้นะคะสาวแบงค์สามารถอ่านคอมเมนต์แฟนเพจได้ค่ะ ปีนี้สวนของเราก็สาวแบงค์ไม่ได้มีหน้าที่หลักที่สวนแล้วนะคะเพราะว่าปีนี้ต้องไปเรียนหนังสือแล้วค่ะ ก็จะเดินทางบ่อยๆนะคะก็จะมีพี่ชายเข้ามาช่วยดูแลที่สวนแล้วก็ช่วยคุณพ่อนะคะ แต่สาวแบงค์ก็ยังทำหน้าที่ เป็นผู้บริหารที่สวนอยู่ค่ะแต่ว่าไม่ได้มีบทบาทมากแล้ว ในวิธีการใช้ชีวิตแล้วก็การลงมือทำก็จะให้พี่ชายนะคะเป็นผู้ ดูแลสวนนะคะ เดี๋ยวนะสาวแบงค์ขอเปิด คอมเมนต์แฟนเพจก่อนสาวแบงค์ลืมเปิด Wi-Fi ค่ะลืมแชร์ Wi-Fi กับมือถืออีกเครื่องหนึ่ง ระหว่างนี้สอบถามกันเข้ามาได้นะคะมีใครได้ยินเสียงสาวแบงค์ไหมเอ่ยสาวแบงค์เห็นมี watching แต่ไม่ได้มีคอมเมนต์ ช่วยสวัสดี แฟนเพจช่วยสวัสดีหน่อยได้ไหมคะคอมเมนต์แฟน คอมเมนต์สวัสดีให้สาวแบงค์หน่อยไม่ได้ไหมจ๊ะ ก็จะเป็นธรรมชาติค่ะที่สวน ธรรมชาติมากๆวันนี้ค่อนข้างจะหนาวนะคะแต่ว่าตอนนี้แดดเริ่มมาแล้ว โอเค โอ้โห แฟนเพจคอมเมนต์มาเต็มเลย แต่สาวแบงค์อ่านจากมือถือเครื่องหลักไม่ได้ แต่ว่าตอนนี้สาวแบงค์เห็นแล้วค่ะ เห็นคอมเมนต์ละ เปิดจากอีกเครื่องนึงนะคะ พี่อาเซนอลบอกว่าสบายสบายดีจัง นั่งร้องเพลงในสวนสบายใจค่ะ ก็อากาศดีค่ะพี่ จริงๆแล้วดนตรีนี่ทำให้สาวแบงค์รู้สึกว่าชีวิตวิถีเปลี่ยน เพราะว่าการทำงานหน้างานของสาวแบงค์ค่อนข้างจะเครียดค่ะ แต่พอมาเล่นดนตรีมาฝึกอูคูเลเล่แล้วเปลี่ยนวิถีชีวิตไปเลย หมายถึงแบบ เพิ่มศักยภาพในการทำงานมากๆเลยค่ะ ปีนี้สาวแบงค์ก็ดำเนิน งานในส่วนของงานประจำนะคะ ซึ่งก็ เป็นปีที่ดีปีหนึ่งค่ะ ที่บรรลุเป้าหมายสูงสุดแล้วนะคะ ก็ ภูมิใจ ในทีมแล้วก็ในตัวเองนะคะ พี่แพตตี้แพทบอกว่าอากาศเย็นไหมคะ ตอนเช้าหนาวค่ะ ตอนนี้แดดเริ่มมีแดดแล้วค่ะ ก็เริ่มอบอุ่นแล้วค่ะ พี่อาชนะบอกว่าเปลี่ยนมุมกล้องมาหาสาวแบงค์หน่อย <laughs> อันนี้ ต้องตั้งไว้ค่ะ เพราะว่าสาวแบงค์จะวันนี้จะไลฟ์เป็น เสียงเพลงนะคะ แล้วก็พูดคุยกันเนาะ พี่ทวัฒน์บอกว่าสวัสดีครับสาวแบงค์ โอเค ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวไปฟังเพลงต่อไปเลย ขอเพลงมาก็ได้นะคะ สาวแบงค์จะอยาก รู้ว่าตัวเองแบบสามารถเล่นเพลงได้เลยทันทีหรือเปล่านะคะ ก็หนาวนี้ได้มา ไม่ได้ท่องเที่ยวเนาะ เดี๋ยวสาวแบงค์ก็จะร้องเพลงเกี่ยวกับ ธีมของเมือง ปีใหม่ในเมืองเหนือนะคะ ก็เดี๋ยวไปฟังกัน บุญยิ่งแล้วได้แอวเมืองเหนือเมืองตีงามเหลือเมื่อไปได้อู่กำเมือง เมืองพระลอวัดโชแฮรุ่งเรืองพระบาทมิ่งเมืองเมืองแปลงามแต่เสียงใจ แอวเมืองนาลองลำน้ำน่านแก่งหลวงตระการสารสาโคทินน้อยใหญ่ พระธาตุแช่แห่งแจ้งใจ สุขใจไหว้พระเป็น สี เวียงละกอนนครเค ลางรถมาลำปางนั่งพางนึกเพลิดเพลินดี ทำงามผ้าไทยก็มี หินย้อยงามดีสวยดีน้ำตกตาดเมย ไปสุดเหนือถึงเขตแม่สายไปแอวเชียงไฮ้สายน้ำแม่กกลังเลย เจียงแสนแดนแคว้นเก่างามดึงเกยฟ้าจุ่มลมเจยไผเกยไปแล้วมวนใจ ถิ่นพะเยาเมืองงามเหมือนเก่าแอวกวานพะเยาพระเจ้าตนหลวงตนใหญ่ สาวงามงามดอกคำตายติดใจเงือใจจะได้บ่ค้าง เมืองละปูลำพูนโสภาสวยงามวัดว่าปูจาวัดเก่าบ้านปาง แอวสาวสาวป่าสางสมกำคนอ้างสำงางเหมือนอย่างนางฟ้า เมืองโมครึมคือแม่ห้องสอนมีม่อนดอยซ้อนซ้อนแซมสลับเลียงผา มีจางหลายวัดเก่าไม้ศรัทธา เมืองแร่พนาเพลิงตาเอื้องแสเอื้องดอย แอวเชียงใหม่เมืองงามยิ่งใหญ่เล่นน้ำปีใหม่ ได้พอกระทงไหลลอย สวยงามงานแห่งานปอยแอวดอยฮักดอยสุเทพภูพิง เมืองเอื้องงามคนงามน้ำใจยิ้มแย้มแก้มใสจุ่มใจไผก็อยากอิง ห่มเย็นเป็นตีพักพิง ทั้งใจทั้งหญิงฮักจริงฮักยิ่งเมืองเหนือ ก็จบไปแล้วค่ะเพลงแอลเมืองเหนือนะคะ แฟนเพจยังได้ยินสาวแบงค์อยู่ไหมคะสามารถคอมเมนต์สอบถามได้นะคะว่าแผนปีนี้เราจะทำอะไรแล้วก็ วิถีของเพจนะคะจะเป็นไปในรูปแบบไหนก็เอาไว้ติดตามนะคะ แต่ว่าปี 2564 สาวแบงค์ก็มีภารกิจเพิ่มเข้ามาหลากหลายค่ะก็งานหนักเหมือนเดิมค่ะ แต่ก็จะพยายามจัดสรรเวลานะคะ ก็ปีนี้จะเป็นการแบ่งปันหรือว่าแบบถ่ายทอดประสบการณ์แล้วค่ะแบบ จะพยายามตอนนี้สาวแบงค์ สามารถทำ เป้าหมายของชีวิตนะคะครบทุกอย่างละ หมายถึงว่าประสบความสำเร็จในชีวิตตัวเองแล้วนะคะในฝั่งการดำเนินวิถีชีวิตแล้วก็ในฝั่งการบริหาร การเงินการลงทุนก็อยากจะ เป็นปีถัดๆไปค่ะก็จะอยากจะเป็นในฐานะผู้แบ่งปันมากกว่านะคะ เป็นเหมือนพี่เลี้ยงค่ะมือใหม่ เนาะ ไม่มีแฟนเพจคอมเมนต์มาก็ฟังเพลงไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวสัก2เพลงสาวแบงก์ก็จะกลับบ้านแล้วค่ะ ยังมีงานรออยู่ เอาเพลงอะไรดีเนาะ อ่ะเอาเพลงเข้ากับหน้าหนาวนะคะ เพลงนี้จะเป็นเพลงเกาอูคูเลเล่นะคะซึ่งก็ยากมากแล้วสาวแบงค์ฝึกมา6เดือนนะคะเพิ่งก็จะเริ่มเกาได้นะคะ ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัดพาเธอมาให้เจอฉันลมเอ่ยลมเจ้านั้นก็พัดเธอผ่านไป คนที่เคยอยู่เคียงแต่วันนี้เขาอยู่ที่ไหนเจ้าลมเอ่ยเจ้าลมพัดไปแห่งใดกันนะ ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัดเจอผู้คนนับหมื่นพันวอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดเธอกลับมา นานแล้วนานเท่าไร ยังจดจำทุกคำสัญญาเฝ้ารอคอยสายลมพัดพาเธอมาอีกครั้ง ลม เจ้าเอ๋ยฉันไหนเลย ไม่เคยจะหวนมา ลม เจ้าขา พัดพา เธอมา ได้ไหม ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัดพาถ้อยคำประจาฉันวอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดไปบอกเธอ คนที่คอยตรงนี้ยังคิดถึงเขาคิดถึงเธอว่าเมื่อไรเขาจะได้เจอได้เธออีกครั้ง ลม เจ้าเอ๋ยฉันได้เลย ไม่เคยจะหวนมา ลม เจ้าขา พัดพา เธอมาได้ไหม ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัดพาถ้อยคำรักจากฉันวอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดไปบอกเธอ คนที่คอยตรงนี้ยังคิดถึงเขาคิดถึงเธอว่าเมื่อไรเขาจะได้เจอได้เจออีกครั้ง คนที่คอยตรงนี้เฝ้ารอคอยทุกวันเวลาเฝ้ารอคอยสายลมพัดพาเธอมาอีกครั้ง เพลงลมนะคะก็เหมาะกับสายลมหนาวนะคะ ร้องเพลงสาวแบงก์ก็ฝึกนะคะเพราะว่า คุณแม่จะบอกว่าร้องเพลงออกจมูกค่ะเสียงก็ไปฝึกค่ะ ไม่ได้ทำได้ภายในวันเดียวก็อันนี้เป็นความฝันของปี 2564 ก็คือแบบอยากมาเล่นอูคูเลเล่โชว์แล้วก็ โชว์ให้แฟนเพจฟังมาเล่นให้แฟนเพจฟังนะคะที่บ้านสวนเนาะ พี่นวลมาแล้วพี่นวลสวัสดีค่ะพี่นวลสวัสดีปีใหม่นะคะ ขออีก2เพลงสุดท้ายถ้าไม่มีใครแนะนำเดี๋ยวสาวแบงก์ก็จะจัดให้ เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วค่ะเริ่มสายแล้ว มีงานรออยู่ ก่อนดอกไม้จะบาน ก่อนความฝันจะสดใส ฟ้ามืดมน ฝนหล่นเป็นสายใจ ก็ราวก็ราง กว่าจะรู้จิตใจ กว่าจะซึ้งถึงคำนั้น กี่ครั้งกี่ที ที่เธอและฉัน ต้องผ่านคืนวันที่พันแปร แต่คำหนึ่งคำคำว่ารักอุปสรรคใดๆก็พ่ายแพ้ ทุกคนสองคนต่างมีรักแท้ไม่ ช้าเดี๋ยวฟ้าก็สดใส ก่อนดอกรักจะบาน จับมือฉันเอาไว้ กระซิบว่ารักสักคำได้ไหมให้ชื่นใจให้นอนฝันดี กระซิ ว่ารักสักคำได้ไหมให้ชื่นใจ ให้นอนฝันดี สาวแบงค์ชอบเพลงนี้ค่ะในท่อนคำที่ว่า คำว่ารักอุปสรรคใดๆก็พ่ายแพ้ก็คือ นี่ค่ะถ้าเราลงมือทำหรือว่าเรารักในสิ่งใดอะค่ะเรามีอุปสรรคเราล้มเหลวเราก็ไม่เคยคิดจะล้มเลิกนะคะ ก็เราต้องมี passion ในตัวเองเวลาทำอะไรก็แบบต้องมีความตั้งใจแล้วก็มีความรักในสิ่งที่ทำที่สาวแบงค์ประสบความสำเร็จสาวแบงค์ก็คิดว่าในทุกๆด้านนะคะสาวแบงค์เลือกยืนที่ในจุดที่ตัวเองถนัดสาวแบงค์ไม่ทำในสิ่งที่ตัวเองไม่ถนัดและไม่รักนะคะ ก็ใช้เวลาค่ะเกือบ10 ปีแล้วที่สาวแบงค์เดินมาถึงจุดนี้ได้นะคะไม่ได้แบบเพิ่งทำมาเมื่อปี2 ปีที่ผ่านมาเนาะ ก็เริ่มมา ใช้เวลาเป็น10 ปีค่ะ เพลงสุดท้ายส่งท้ายแฟนเพจสาวแบงค์คิดว่าสัญญาณมันอ่อนนะคะสาวแบงค์ไม่เห็นคอมเมนต์ละตอนนี้ ขออีกหนึ่งเพลงสุดท้ายส่งท้ายนะคะเอาเพลงอะไรดี เอาเพลงดังของ ไม้เมืองกันละกันค่ะสุดท้าย ไปฟังกันเลยค่ะ เก็บหัวใจที่ถูกความรักทิ้งขว้าง เดินผ่านทางที่โรยด้วยหยดน้ำตา ใจที่ยังมีแผล รอรักแท้เข้ามา ช่วยเยียวยา ให้เจ็บมันจางจากใจ จนพบเธอคนที่ใจเคยมองข้าม คอยไถ่ถามด้วยความบอกความห่วงใย วันที่มีน้ำตาถือผ้าเช็ดหน้ามาให้จนเธอคุ้นใจ เกินกว่าที่เคยคุ้นเคย หากวันนี้ฉันต้องรักใครอีกครั้ง คนร่วมทางขอเป็นเธอนั้นได้ไหมเอ่ย นิ้วก้อยเธอที่ยังว่างหากยังขาดคนหลงเอ่ยอย่ามองผ่านเลยคนที่เธอเคยช่วยไว้ ให้เป็นฉันเคียงข้างได้ไหมคนหนึ่ง จะไปถึงจุดหมายที่ไหนก็ไป ฝนในใจเริ่มซา ดวงตามีฝันใหม่เพราะเธอรู้ไหม ฝาก ใจฉันเดินด้วยคน เพราะเธอรู้ไหม ฝากใจฉันเดินด้วยคน โอเคค่ะ ครบแล้วนะคะ เพลงเดี๋ยวเราก็จะจากลากันไปแล้วนะคะสาวแบงค์ให้ดูบรรยากาศที่บ้านสวน นี่ค่ะ ก็บรรยากาศดี ตอนนี้เราทำนี่ค่ะโรงอบขนมนะคะของพี่ชาย เขาก็ถนัดขนมปังนะคะ ก็ใช้เป็น วิชาชีพเลี้ยงชีพนะคะ ก็ลากันไปก่อนสำหรับบรรยากาศบ้านสวนนะคะ ก็ปี 2564 นี้เพจสาวแบงค์ก็ยังคงอยู่กับแฟนเพจต่อไปนะคะ ก็จะเป็น วิธีการดำเนินชีวิตอีกหนึ่งรูปแบบนะคะ ไปพร้อมๆกันก็แบ่งปันประสบการณ์แล้วก็ทักษะในการทำงานจริงๆนะคะ เกี่ยวกับการบริหารวิถีชีวิต และก็วางแผนการเงินการลงทุนไปด้วยกันนะคะ สาวแบงค์ไม่ได้มี passion ให้ทุกคนร่ำรวยนะคะ แต่แบบอยากให้ทุกคน มีวิถีชีวิตที่มีความสุขแล้วก็ มีการเงินที่สามารถดูแลตัวเองไปได้ตลอดชีวิตนะคะ จนถึงวัยเกษียณเนาะก็สวัสดีปีใหม่นะคะ แฟนเพจทุกท่านขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีความสุขในทุกๆวันนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในไลฟ์หน้า สวัสดีค่ะ